สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูบาดาลน้ำตื้นของเรานะคะ เพราะว่าผ่านมานาน หลายวันแล้ว ตอนนี้น้ำยังออกดีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะพาชมสวนไปด้วยนะคะ แวะไปดูขนุนดีกว่าค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าผลไม้แล้ว ขนุนเราก็เลยไม่มีใครมาซื้อค่ะ นี่เลยค่ะ สุกเน่าไปแล้ว2ลูกนะคะ ไปดูลูกนี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้ที่สวนของเราก็ทยอยตัดทุเรียนกันไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแวะดู ทุเรียนค่ะ เหมือนว่า จะเห็นอะไรแวบๆ นี่เลยค่ะ ปัญหาของชาวสวนอีกอย่างนะคะ ศัตรูของชาวสวนเลยค่ะ ตัวกระจ้อนค่ะ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกตัวกระจ้อนกระถิกนะคะ มาแอบเจาะกินทุเรียนของเราแล้วค่ะ ที่สวนของเราก็ จะแก้ปัญหาโดยนำ เหมือนผ้าเหมือนกระสอบสีสีค่ะ มากัน ไม่ให้เขาลงมาเจาะทุเรียน แต่ปีนี้เรายังไม่ได้ทำค่ะ แต่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ จะตัด ทุเรียน2ลูกนี้ไปไว้ เชื่อมนะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำกันดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เครื่องไมเยอร์ของเราก็ยังทำงานอยู่นะคะ ทนมากเลยค่ะไมเยอร์ตัวนี้ เราตามไปดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำค่ะ อันนี้เราก็ ต่อท่อให้ลงให้ยื่นลงไปทางนู้นแล้วนะคะใกล้ๆสระแล้ว นี่ก็จะเป็น สระของเรานะคะ ถ้าช่วงที่ หน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะขึ้นมาหมดนี่เลยค่ะถึงนี่เลยค่ะ แต่ตอนนี้แห้งแล้ว นี่เลยค่ะ น้ำก็ยัง ออกมาดี อยู่นะคะ เป็นตัวช่วยหลักเลยค่ะช่วงที่ เรารอให้ฝนตก น้ำก็ยังเย็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังไงเราก็ ภาวนาอยากให้ฝนตกเร็วๆ เอาใจช่วย พวกเราชาวสวนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ